จับสายน้ำไง
เอาละครับลงแล้ว
ออกมาแล้
เอาละ
ว
ศึกแข่งสายเลือดสอปปลาวดูสิว่าเรือทหารแฝงบริคำใสในน้ำไก่ของอนุวัฒน์ฟาร์มเอ็กสายแววล่องน้ำแดงฝั่งอันนี้ฝั่งไทยแลนด์เจอกับใครไม่เจอมาเจอเทพสอนไซเทพสอนไซอู่โชคชัยจากบ้านอนุสรณ์ไซเมืองปากสันแฝงบริคำไซดูสิว่าดูสิว่าทหารทหารจะขยมขยมผอบทบได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ดูลักษณะนี้บอกว่าต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟันดูเทพสอนใจจะหนีรอดปลอดภัยอู่โชคชัยอู่โชคชัยจะหนีจะหนีดีได้หรือไม่ว่าอนุวัฒน์ฟังสายแววแล้วมันพายแรงจะแสงแล้วโว้ย
เอาละโว้ยถ้าหนีแบบนี้กำนันเอ๋ยกำนันเอ๋ยมีโอกาสมีโอกาสนั่นก็คือไก่ทองไก่ทองอนุวัฒน์ฟาร์มครับถ้าหนีแบบนี้ถ้าหนีแบบนี้หนีพ้นหรือไม่หนีพ้นหรือไม่เทพสอนใจเทพสอนใจหนีแบบนี้จะหนีมาตายหรือไม
ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ดูในสายตาว่าหัวเรือเสมอกันแล้วล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือไปว่าไก่ทองไก่ทองไล่บนไล่บี้ไล่กันยี่เทพสอนใจเทพสอนใจบอกว่าไม่ยันไม่ยอมไม่ท้อไม่ได้สอนใจไก่
่
ไก่ทอง
ทองสอนใจ
ไก่ทอง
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 สอนใจ
ไก่ทอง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 
สอนใจ สอนใจสอนใจ เพื่อเข้า
โอ้ย
เส้นชัย
ไม่กล้าตัดสินครับคู่นี้
ไม่กล้าตัดสินครับ
มันมันไงนะ
โอ้โห
แต่คำตัดสินยังไม่ออกขอกำลังใจกับเรือทั้งสองลำดังๆครับพี่น้อง
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
โอ้ตายแล้ว
โอ้ ยอดครับ
ดูครับดูดูภาพช้าครับ
ครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เห็นนะครับ
อย่าเห็นอย่าเพิ่งเห็นในสิ่งที่เชื่อครับ
ดูภาพช้าจาก TLB อุ้ย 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 อุ้ยอุ้ยเฮ้ย
อ่ะเดี๋ยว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 กรรมการเดี๋ยวประธานป๋องก็ตัดสินมาทางโน้น
เอาอย่าเพิ่ง อ๋อโอเคครับ
เราตัดสินไม่ได้
แม่
เราได้แต่ดูอย่างเดียว ครับเดี๋ยวดูธงครับเดี๋ยวดูธงครับ เจ้าหน้าที่ดูให้ด้วย มองไม่เห็นคนบังไปหมดแล้ว
นะสิงห์ดำลุงนาวาครับพบจุดพึ่งใหญ่ครับผู้จัดการสิงห์ดำลุงนาวา นะครับพบจุดพึ่งใหญ่ครับเดี๋ยวนี้เลยนะครับเพราะว่าเอกสารถ้าไม่ถูกต้องนะครับ
ครับ
จะมีปัญหาเรื่องเบิกจ่ายนะครับ สิงห์ดำลุงนาวา ผลการตัดสิน
ยังไม่ออก
ออกไม่ออกไม่ได้
ยัง ยัง
ต้องออก
ทหารก็ดูอยู่นี่
โอ้
ต้องออก
ยัง
มาด้วยกันผมผมผมสงสัยคนหนึ่งได้เดินกลับผมว่า
ยังไม่ออก
เอา
ออกออกเยอะ
ไม่ออกอย่างนี้อย่างฮะ
ไอ้หนู ยังไง
ฮะ
ออกแล้วเสมอ
ครับกรรมการ
น่าจะเอาธงขาวมี
เอากรรมการ
ตัดสินไม่ได้
กรรมการทั้งสามท่าน กรรมการอินเตอร์ให้เรือทั้งสองลำเสมอกั
โอ้โห
โอ้โห
น
ครั้งแรกครับ
อ่ายกธงแดงกับน้ำเงินพร้อมกันเลยครับ
ครั้งแรกของปี้นี้สมันเกอร์ครับพี่น้องครับตัดสินไม่ได้
โอ โอ้โหสุดยอด
โอ้เป็นประวัติศาสตร์เลยนะ